รุ่นพี่ ทำไมต้องมาด้วยคะ ถ้ารุ่นพี่มาที่นี่แล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะคะฉันจะทำไปเพื่ออะไรกัน
หนวกหูนะ มีชีวิตอยู่ อย่างนั้นเหรอ รุ่นพี่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้แล้วเหรอ ใครอยากได้ของพวกนั้นกันเล่าใครก็ขอร้องงั้นเหรอ
ไม่สบอารมณ์ค่ะไม่สบอารมณ์ที่สุดเลยค่ะ
คนที่ไม่สบอารมณ์น่ะคือผมต่างหากเล่าเรื่องแบบนั้นยอมรับไม่ได้หรอก ชีวิตที่ต้องเสียสละคุณคุริยามะไปนะ อนาคตแบบนั้น ไม่มีความหมายหรอก เรื่องแค่นี้ก็ไม่เข้าใจหรือไง เรื่องแบบนั้น เธอไม่เข้าใจหรือไงกัน
ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่เลยนะคันบาระยาโยอิก็ระยะหนึ่งนะดึงอิซึมิมินก็โตขึ้นมากเลยนะดึง
อยากเตะจัง
ต้องการอะไรกันแน่แล้วเป็นอะไรกับคันบาระอากิฮิโตะกันแน่อะไรล่ะอาคุงก็เป็นลูกชายของยัดจังนะสิลูกชายไม่ได้หมายถึงเรื่องใต้สะดือแล้วนะ
มันทนไม่ไหวแล้วนะ
วางใจเธอถ้าเธอไม่เตะอาจารย์ก็ว่าจะเตะเองอยู่แล้ว
ตอบคำถามมาเดี๋ยวนี้ ลูกครึ่งโยมุอมตะคืออะไรเธอต้องการอะไรกันแน่
ถามคำถามน่าเบื่อแบบนี้อิซึมิกลายเป็นคนน่าเบื่อแล้วดึง
เป็นผู้ใหญ่สีเทาน่าเบื่อไปแล้วและดึง ไม่มีใครเป็นเพราะอยากเป็นหรอก
อิซึมิ
พี่อิซึมิ
ดึง
ฮะตัวปลอม คิดจะให้เด็กพวกนี้มายุ่งกับเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยกันไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ องค์กรนักรบต่างโลกเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ฮิโรมิคุงมิสกิจัง อากิฮิโตะกับมิไรจังไม่ใช่แค่โยมุกับนักรบธรรมดานะเป็นสิ่งที่พิเศษกว่านั้น <laughs> ฝากทั้งคู่ด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะเดี๋ยวก่อน
พี่ ตอนนี้ ต้องไปที่แสงนั่นก่อนไม่ใช่เหรอ
ให้ตายสิ
ตอนสุดท้ายโลกสีเทา
ไอตัวนั้นมันเป็นโยมุจริงๆเหรอ
ไม่รู้แล้วค่ะ แต่เดิมมันก็อยู่ในตัวรุ่นพี่มาตลอดนะคะ นั่นน่ะเป็นแกนกลางค่ะทุกอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้อยู่ข้างในนั้นทั้งหมดเลยแล้วค่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไมพักนี้ปวดไหล่จังเลย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาพูดตลกนะคะ
อย่า
อีก
รุ่นพี่รู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้างไหมคะ
เรื่องอะไรเหรอ
อย่างจุดอ่อนยังไงล่ะคะ ก็อย่างถ้าเกิดมันเหมือนกับรุ่นพี่ที่แพ้การล้วงสีข้างอะไรแบบนี้
สีข้างของไอ้ตัวนั้นเหรอแล้วตรงไหนกันล่ะ
งั้นก็มีของที่ไม่ชอบบ้างหรือเปล่าคะอะไรก็ได้นะคะ
ของที่ไม่ชอบเหรอ ปลาไข่เนี่ย ไอ้ปลาไข
ไอ้ปลาไข่
่ มันโกรธหรือเปล่า
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ เย้
คุริยามะ เฮ้ยยา
เมื่อกี้รุ่นพี่
บางที
หรือว่า มือรุ่นพี่กลายเป็นโยมุ หินโยมุนั่นคือเคียวไคโนะคานาตะ เป็นส่วนหนึ่งของรุ่นพี่ รุ่นพี่พลังของเคียวไคโนะคานาตะส่วนหนึ่งอยู่ในมือนั้นแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่รู้วิธี แต่ว่าถ้ารุ่นพี่มีพลังพอๆกับมันแล้วก็
การบุกเข้าไปใกล้ คงไม่ไร้ค่าสินะ
ท่าทางยังกินไม่พอสินะเคียวไคโนะคานาตะเป็นโยมุที่แกร่งพอหรือเปล่าหรือว่าคุริยามะมิไรจะแข็งแกร่งกว่า
อย่างหลังอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ หล่อใช้ได้นี่นาถึงไม่ใช่สเปคของฉันก็เถอะนะ เพราะสองคนนั้นพยายามอยู่ ทำให้ได้พลังบางส่วนกลับมาน่ะแต่คงพอจะจัดการนาย
ไม่ใช่แก วันนี้ช้าจังนะครับกำลังรออยู่เลย แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับ เพราะได้พลังมาจากเงาว่างเปล่าที่คุณเก็บไว้เลยกลายเป็นสภาพนี้แล้ว
โทษทีนะแต่ฉันน่ะจะตามจัดการคนที่มายุ่งกับน้องสาวคนอื่นให้ตายไปข้างหนึ่งเลยนะ
3-1เลยเหรอ
ผิดแล้ว4-1ต่างหาก
มิสกิ
เพราะว่าเป็นน้องคนสุดท้องก็เลยถูกทิ้งให้เฝ้าบ้านมาตั้งแต่เด็กแล้วได้เวลาจบการศึกษาแล้วล่ะ
เห็นด้วย เคียวนั่น เดิมทีเป็นอาวุธของฉัน คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือฉัน
ให้ตายสิสนิทกันขึ้นพอควรเลยนะครับ
เฮ้ย
ท่านพี่
แย่แล้ว
<laughs> เอาละเท่านี้ก็ไม่มีใครขวางแล้ว
อีกไกลไหมเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
โอ้ ดีเลยมีกุญแจด้วย
เดี๋ยวสิรุ่นพี่มีใบขับขี่ด้วยเหรอคะ
ที่นี่ไม่ใช่ทางหลวงนะคุณคุริยามะรีบขี่ได้แล้ว
เดี๋ยวโทษ
ตรงนั้นเหรอ
ข้างหน้ามีโยมุอยู่ค่ะ ข้างล่างด้วย
เฮ้ย สมกับเป็นคุณคุริยามะ แล้วให้ตรงไปเรื่อยๆงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเร่งเครื่องเต็มที่เลยค่ะ
เอ๊ะ
เพราะว่า จะเบรกตอนนี้ก็สายไปแล้วล่ะค่ะ
อย่า
รุ่นพี่
โกหกใช่ไหมเนี่ย
รุ่นพี่
เฮ้ย มั่วเกินไปแล้ว
ทุกอย่างที่นี่มันก็มั่วไปหมดแล้วค่ะ ถ้าจะให้พูดก็เพราะรุ่นพี่นั่นแหละ
ผมผิดเหรอ
แต่ก็มาถึงที่นี่จนได้
ที่นี่มัน เอ๊ะ ยาย
มันเริ่มร้อนรนแล้วค่ะ
รู้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ย
แต่ว่า ฉันรู้สึกแบบนั้น จะต้องทำอะไรได้แน่ค่ะ
ไม่เหมือนคุณคุริยามะคนเดิมเลยฮะ
เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ว่า คุริยามะมิไรในตอนนี้รู้สึกจะคิดบวกจนไม่สบอารมณ์เลยค่ะ
แล้วไปพูดแบบนั้นทำไมเล่า
หรือว่าบางทีมันได้ยินที่พูดจริงๆคะ
แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะ คุณคุริยามะไปเลย
คุณคุริยามะ
อากิ
ได้เวลาแล้วครับ เคียวไคโนะคานาตะจะถูกปลดปล่อยจากคุริยามะมิไร แล้วกลืนกินโยมุทุกตัวจนกลายเป็นวังวนขนาดใหญ่แล้วโลกก็จะพังทลาย เอาละทำยังไงดีครับ คุณอิซึมิ
คุณคุริยามะ คุณคุริยามะ คุณคุริยามะ
อย่าฆ่าฉันเลยนะน่าขยะแขยงที่สุด
สัตว์ประหลาด
น่ากลัวตายไปซะก็ดี
ไปไหนก็
ไปซะ
นี่มัน เรื่องของผม
รุ่นพี่
ย่า น้องชายกับน้องสาวคุณนี่ตื้อจังเลยนะเหมือนกับคุณเลย
พี่คะ ไปเถอะ
มิสกิ
ถ้าตรงนี้ยังให้ท่านพี่อิซึมิจัดการก็จะเหมือนที่ผ่านมา ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยน
เข้าใจแล้ว ไว้ใจพี่ชาย ได้เลย
รุ่นพี่ฮิโรมิน่าขยะแขยงนั่นสินะ
<laughs> ทำไมต้องรีบร้อนแบบนั้นด้วย <laughs> สีหน้านั้นอยากเห็นหน้าคุณแบบนั้นแหละ สีหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัวร้อนรนท่าทางที่ดูดีแม้พลาดพลั้ง ท่าทางที่พยายามจะฆ่าผม
หุบปาก
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่าจะตกหลุมรักผมแล้วเหรอ <laughs> หรือว่ากำลังซ่อนอดีตของคุณจากพวกน้องๆอยู่
หุบปาก ไอ้นักรบที่ยอมจำนนโยมุ
พูดอะไรแบบนั้นกันครับพวกเราก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอพวกเราต่างก็เลี้ยงโยมุไว้ในร่างกายไม่ใช่เหรอ รู้ไหมล่ะ คุณน้องชาย
พี่อิซึมิ
จริงอยู่ที่เราอาจจะเหมือนกัน แต่ว่า ฉันยังไม่ได้ทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปนะ อย่าเอาฉันไปรวมกับนาย
<laughs> อย่าพูดเรื่องไร้สาระแบบนั้นสิครับ
พี่
นี่มันอะไรกันนะคะ
น่าจะเหมือนกับพวกที่ออกมาตอนที่อยู่ในเงาว่างเปล่านะ
รุ่นพี่โรมิ ยูอิ
คุณคุริยามะหลับตาเร็วเข้า เอาหน้า
ค่ะ
อย่าสับสนเด็ดขาด โยมุน่ะเกิดจากความรู้สึกเกลียดชังและเครียดแค้นของมนุษย์ใช่ไหมล่ะ ความอ่อนแอในใจของพวกเรา จะสร้างรูปร่างของมันออกมา ตอนที่เจอกันครั้งแรกก็บอกแล้วไง ว่าผมเองก็เหมือนกัน ข้างๆคุณคุริยามะจะมีผมอยู่ ตอนที่พวกเราเจอกัน โลกนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว อย่าถูกขังในความเศร้าของอดีตตัวเอง คุณคุริยามะ เธอนะไม่โดดเดี่ยวแล้ว คุณคุริยามะยังมีผมอยู่
รุ่นพี่
ลืมตาได้แล้ว
ฮะ นี่มันอะไรกันคะ
จัดการเลย
เอ๊ะ ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
แล้วมีทางอื่นไหมล่ะ
ไม่สบอารมณ์ค่ะ
ยา
ยา
เฮ้ยยา ยา ยา เฮ้ย ยา เฮ้ย
คุณอายากะ ไอจัง
ปลอดภัยอย่างนั้นสินะ เฮ้ย ยา เฮ้ยยา ยา กำจัดหมดแล้วหรือยังอะ
ไม่รู้ สวยจังเลยนะคะ
เออ กลัวอะไรของนายอยู่ อย่าห่วงไปเลย ตัวนายทุกอย่างก็คือผม ทุกอย่าง มันอยู่ในตัวผม ความรู้สึกมืดมนนั่นด้วย เฮ้ย ความสิ้นหวังที่ไม่มีทางเป็นมนุษย์นั่นด้วย ทั้งความเศร้าที่ถูกทอดทิ้งทั้งความเสียใจที่ทำให้ใครต้องเจ็บปวด
รุ่นพี่
ความเอาแต่ใจความแคลงใจความเกลียดชังท้อแท้หลอกลวงความต้องการตัวเอง จะไม่ยอมให้ของพวกนั้นออกไปสักอย่างหรอก เพราะทุกอย่างนั้นน่ะคือของผม ผมน่ะจะรับเอาไว้ทั้งหมดเอง เพราะผมคือลูกครึ่ง โยมุอมตะไง
รุ่นพี่ รุ่นพี่ ช่วยมาทางนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ คือว่า คือแบบว่า มีเรื่องที่
เออ
อยากจะขอร้อง
เรื่องอะไรเหรอ
คือว่า ช่วย ยื่นมือมาหน่อยค่ะ
มือเหรอ
ค่ะ ช่วยลูบหัวให้หน่อยนะคะ
เอ๊ะ
ฉันอยากให้ลูบหัวนะคะ
คุณคุริยามะ
ช่วยพูดว่าขอบคุณด้วยค่ะ
เออ ขอบคุณ
เหมือนไม่จริงใจเลยอะ
ขอบคุณมากนะ
ดีใจจัง ดีใจจัง
คุณคุริยามะ
ดีใจจัง ดีใจจัง
คุณคุริยามะขาของเธอ
เคียวไคโนะคานาตะกลับเข้าไปในร่างรุ่นพี่แล้ว อีกไม่นานมิตินี้ก็จะหายไปค่ะฉันเองก็คงจะหายไปด้วย ตอนนี้เคียวไคโนะคานาตะกลับเข้าตัวรุ่นพี่แล้ว ฉันก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ เพราะตัวจริงของฉันน่ะ ได้หายไปตั้งนานแล้ว ฉัน ดีใจมากค่ะที่ได้เจอกับรุ่นพี่
หยุดนะ
ดีใจมากเลยที่ได้ชอบคนอย่างรุ่นพี่
พอทีหยุดพูดได้แล้ว
ฉันต้องขอบคุณ มากๆเลยค่ะ
คุณคุริยามะ ไม่จริงใช่ไหมรอเดี๋ยวสิ คุณคุริยามะ คุณคุริยามะ เรื่องมันถูกกำหนดเอาไว้แต่แรกแล้วอย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นเพราะคุณคุริยามะพยายามก็ไม่รู้ แต่ส่วนตัวผมแล้ว อยากคิดว่าอย่างหลังมากกว่า ยังไงซะตอนนี้เคียวไคโนะคานาตะก็กลับมาอยู่กับผมแล้ว โลกก็กลับสู่ความสงบสุขแล้ว
จะ100 เยนได้ยังไงกันน่ะ100 เยนเหรอ
ไปก่อนนะคะ
เอออรุณสวัสดิ์จ้ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เดินทางดีๆนะ
ขอโทษที่ให้รอ เอ๊ะ หลับไปแล้วโธ่ซากุระจังรีบตื่นเร็วเข้า
พวกโยมุเองก็ยังคงอยู่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เหล่านักรบต่างโลกก็หากินด้วยการไล่ล่าพวกมันต่อไป คุณอายากะกับไอจังก็กลับมาที่ร้านเหมือนเดิม ฟูจิมะมิรุคุหายสาบสูญ ความเคลื่อนไหวของเขาโดยที่แอบอ้างชื่อขององค์กรได้ถูกลบร่องรอยออกไปทั้งหมดเลย ฮิโรมิได้รับตำแหน่งผู้ดูแลตระกูลนาเซแทนคุณอิซึมิถึงตำแหน่งจะเปลี่ยนไปก็ตาม แต่ก็ไม่มีผลกับชีวิตประจำวันของเขา
พี่
นายเอง สักวันก็จะเข้าใจ ขอโทษด้วยนะ
พี่อิซึมิ ผมชื่นชมพี่มาตลอด และคิดว่าอยากจะเป็นเหมือนกับพี่ แต่ว่าไม่ละ ผมจะไม่เป็นอย่างพี่เด็ดขาด ผมเข้าใจ ทำงานเพื่ออุดมการณ์ ถึงมันจะไปได้ไม่รุ่ง แต่ถ้าเสียอุดมการณ์นั้นไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้หรอก ปกป้องตัวเองและคนสำคัญก็ไม่ได้หรอก
โตขึ้นเยอะเลยนะ ฮิโรมิ
ฟังนะฮิโรมิ เจ้าคือผู้นำตระกูลนาเซ
รู้แล้วนะ ตอนนี้อย่าพูด มากกว่านี้เลย
มิสกิก็เก็บตัวในห้องชมรม คอยแกล้งผมเหมือนเคย
ถ้ารู้ว่าตอนสุดท้ายฝ่ายผู้ร้ายจะแพ้ แล้วก็ยังอ่านต่อไม่เสียเวลาเปล่าเหรอ
นั่นคือสิ่งบันเทิงใช่ไหมล่ะ เฮ้ยพอได้แล้ว
หน้าหนาวเป็นช่วงที่ต้องทำให้มืออุ่นนี่นาไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยไอตัวกินมดยักษ์เอ้ย
3 คะแนน
แต่ว่า คุริยามะมิไรไม่อยู่ สุดท้าย ผมก็แพ้ซะแล้ว อนาคตที่ได้มาโดยที่ต้องเสียสละคุณคุริยามะมิไรมันไม่มีความหมาย ผมที่ตะโกนอย่างนั้นตอนนี้ต้องยอมรับอนาคตแบบนี้ มีชีวิตต่อไป ตอนนี้คุณคุริยามะคงจะพูดอยู่ว่า สมน้ำหน้า นะ ไม่สบอารมณ์เลย เหมือนตอนกลางคืนที่มีแสงสว่าง หรือตอนกลางวันที่ยังมีความมืด ความมืดนั้น ไม่ได้หายไปจากโลกใบนี้ ในขณะเดียวกัน โลกก็ไม่ได้ถูกความมืดครอบงำ ท่ามกลางสีสันที่ผสมกันแบบนั้นทุกอย่างที่ดำเนินต่อไปจากนี้ถูกกำหนดโดยเรา ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นผมก็ แว่นน่ะ สรุปคือ ผมน่ะชอบคุณคุริยามะตอนที่สวมแว่น ที่สุดเลยครับ
ไม่สบอารมณ์เลยค่ะ
เรื่องมันถูกกำหนดเอาไว้แต่แรกแล้วอย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นเพราะคุณคุริยามะพยายามก็ไม่รู้ หรือเป็นเพราะความรู้สึกของผมส่งไปถึงคุณคุริยามะกันแน่ เป็นเช่นนี้ผมกับคุริยามะมิไรได้เจอกันอีกครั้ง ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะจบลงแค่ในเวลานั้นแล้วก็เรื่องราวทั้งหมด คงมีอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้แล้ว จริงสิคุณคุริยามะ เธอลืมไว้น่ะ แว่นตานี้ ช่วยสวมให้หน่อยได้ไหม
<laughs>